ช่วงนี้นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับพวกเรานะฮะในช่วงของ Mouth to Mouth นั่นเองนะซึ่งบอกได้เลยว่าในช่วงนี้เรามีแขกสุดสวยสุดพิเศษของเรานั่นเองนะนั่นก็คือสาวที่อยู่ข้างแต่บอกได้เลยว่าพิษไม่อยากอยู่ใกล้เลย นั่นก็คือพี่โอนั่นเองครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อนะฮะซึ่ง
ก็วันนี้เนี่ยพี่โอจะมาคุยกับเราในประเด็นที่ว่า
ครับผม
ว่า
รู้สึกอย่างไรถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงเนี่ยมาตามตื้อคุณเป็นเก้งอยู่แล้วมีผู้หญิงมาฝักใฝ่คุณนะอยากได้คุณมาเป็นสามีอะไรอย่างนี้ใครที่มีประสบการณ์ตรงหรือว่าเคยพบเคยเห็นมาโทรเข้ามาคุยกับเราได้เลย
อืม อืม
025541874 ถึง 5 น่ากลัวมากอ่ะผู้หญิงคนนี้อ่ะ
ทำไมทำตาระวงระแวงอะไรขนาดนี้
ทำไมล่ะกลัวอะไรล่ะไม่ต้องกลัวค่ะ
ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าพี่โอเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ถือว่าสวยเลย
จ้า
สวยอ่ะ
นะครับคือ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
นี่
โอ้ยตายแล้ว
มาก
ลงผิดด้วย
เริ่มกลัวแล้วนะ
แต่ว่าสู้จ้าไม่ได้นิดนึงนะพี่
จ้าโอ้
อะไร
นิดนึงขาดไปนิดนึง
ความสวยสูสี
โอ้สูสีสูสีได้อยู่
อ๋อ
โอเคงั้นโอเค
ได้อยู่เออ
อยากถามเหลือเกิน topic ของเราเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยพี่โอคิดยังไงถึงชอบอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ จ้า
แบบ section พิเศษใช่ครับครับ
เก้งกวางเก้งกวางใช่ไหมคะเอาจริงๆเลยนะคะ
อืม
ครับผม
อ่ะ
คือเขาเรียกว่าอะไรอะชีวิตเราก็คลุกคลีอยู่กับเก้งกวางเยอะเนาะเพื่อนฝูงก็เป็นเกย์เป็น
อ๋อ
ครับ
GDNA ทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยด้วยความที่ใกล้ชิดกันเนาะทำงานร่วมกันเราก็เห็นนิสัยใจคอเขา
อ่า
ครับผม
จริงๆเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบกลุ่มคนเหล่านี้นะเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะอ่อนโยนนะคือเขา
ครับ
อืม
น่ารักนะถ้ารู้จักเขาจริงๆใช่อย่างก้องก็น่ารักนะพี่ชอบ
ไม่เอาอ่ะ
แต่สาวกว่าฉันสาวกว่าไม่เอาไม่ได้เราไม่ได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยคือจะเป็นอย่างเงี้ยเขาก็
อ๋อ
ครับผม
น่ารักแล้วเขาคอยเป็นคนเนี่ยเพื่อนที่ช่วยเหลือ take care ดูแลเราตลอดเวลาที่เราแบบอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ปรึกษาปัญหาเรื่องผู้ชายก็ได้
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อ
ปรึกษาปัญหาเรื่องงานก็ได้
ครับผม
อืม
ปรึกษาปัญหาทุกเรื่องเพศศึกษาได้หมดเลยจริงๆเอ๊ะท่านี้อะไรยังไงเอ้ย
เรื่องเซ็กก็ได้ อ๋อ โอ้
work ไหมอะไร
ขนาดนั้นเลย
อ๋อเหรอ
อย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยไงมันก็เลยรู้สึกว่ามันคุยได้ทุกเรื่องนะ
อ๋อ อื
พี่โอทำได้ข่าวว่าพี่โอทำงานทางด้านวงการบันเทิงใช่ไหมครับเลย
มครับผม
ใช่ค่ะ
มีเพื่อนกลุ่มเกย์เยอะ
ใช่ใช่ก็อยู่ในกลุ่มนี้
พี่โอเล่นหนังเรื่องอะไรอยู่ครับเป็นนางเอกเรื่องไหนนะครับ
บ้าก็มีบ้างเล็กน้อยป่าปลายขำๆแต่เปล่าค่ะอยู่เบื้องหลังนี่แหละเป็นทีมงานกัน
อ๋อ
ไม่นะ
ไป
อ๋ออุ้ยฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับพี่โอ
พี่โอ๋แต่ว่าแบบ
โอ้สวัสดีค่ะตรง
นะครับฝากด้วย
ตายแล้ว
นี้เลยค่ะตรงนี้
เอ้ยตายแล้ว
ดาว
เดี๋ยว
จ้าจ้า
อาจจะจ้าชะนีเธออยากรู้
รู้
อะไรจ๊ะ
ขอปิดนึงแบบ
อะไร
ค่ะ
ว่าที่แบบจ้าอย่างเงี้ยเออก็มีแบบเพื่อนเป็นกงเป็นเกย์เป็นเก้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็เหมือนแบบว่าก็รู้นะว่าแบบเขาก็ปรึกษาได้เรื่อง
อ๋อ อ๋อ
ปุดปิดปุดปิดอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แบบจ้าก็ไม่ได้ชอบอะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ทำไมพี่โอถึงแบบชอบอะไรอย่างเงี้ย
จ้า อ๋อ อ่ะโอเคโอเคงั้นข้ามอีกประเด็นหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก่อนอื่นแหละคนเราทุกคน first impression เนาะ
อ่า
ครับผม
หน้าตา
ถูก
ใช
ครับ
ต้อง
บุคลิก่ภาพ
อืมอืม
อืม
ทุกอย่างมาก่อนแล้วบังเอิญกลุ่มเพื่อนเราเนี่ยก็มีทั้งแบบคนที่อยู่ในวงการที่เป็นแบบเหมือนพิธีกรนาย
ครับผม
อ๋อ
แบบบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วด้วยความใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยเนื้อหนังมังสาเนาะ
อืม
ไม่ต้องไปโดนตัวก็ได้
ขนลุก
มันแบบเนื้อหนังมังสามันน่าดมน่าจับอะไรอย่างงี้มันก็มีบ้างไงทีนี้เราก็พอใกล้ชิด
เหรอครับ
ครับ
ไอ้เขาน่ะไม่คิดแต่กูน่ะคิดไปแล้ว
อื
มาจับเนื้อจับตัวเล่นกันหน่อยๆอย่าง
ม
อ๋อ
เงี้ยเราก็คิดไงเราก็คิดว่าเขา
ครับผม
อ๋อ
คิดแต่เขาไม่ได้คิด
เขาไม่ได้คิด
เขารังเกียจด้วยซ้ำ
อืม อ้าว
เขามาจับเราไปจับเขาเขาจับเราเขาไม่คิด
อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนกันเฮ้ยว่าไงวะ man yo what's up
อ่
อ่
อย่างเงี้ย
า
แต่เรา
า
อืม
คิดอะไรอย่างเงี้ย
พี่ไม่แค่คิดพี่ดมด้วย
เลยแหละอยากได้แสดงออกชัดนะ
หรอ
เขาก็รู้สึกเอ้ยชะนีตัวนี้อะไรยังไงแต่ก็เพื่อนกันบอกแกไม่ต้องกลัวฉัน
อ๋อ
ครับผมอ๋อ
แกเป็นเพื่อนฉันได้ก็ดีไม่ได้ไม่เป็นไร
อ๋อได้ก็ดีแต่อย่าเผลอนะ
อะไรอย่างเงี้ย
พี่ดูเป็นคนจริงใจแต่ไม่น่าคบ
เออ
เอา
ไม่ถามหน่อย
แรงกันเนี่ย
จ๋า
เป็นคนตรงขนาดเนี้ยชอบขนาดเนี้ยเคยชอบขนาดสีน้ำตาให้เกย์ไหม
จ้า อ่ะ
โอ้เสียน้ำตาเลยนะ
เรียกว่าอะไรอ่ะไม่เคยนะเป็นคนรักตัวเองนะ
อ๋อ อ๋อ
จะเสียน้ำตาให้ทำไมเพราะรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้
ดีดีดี
อ่า
ครับผม
แล้วถามว่าอยากเอากันแบบสนุกสนุกไหมอยาก
เฮ้ย
อยากเอาเลยเหรอพี่
เอาเขาเรียกไอ้เซนเซอร์หรือเปล่าคะโปรดิวเซอร์โอ้ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันแล้วนะครับพี่
รายการเราพี่รายการสด
เรา ขึ้นแล้วขึ้นต่อฉีกแล้วตอนนี้
อยากแบบเนี้ยดูดูดู
รายการเรา โอเคกัน
ชอบฉันชอบเมื่อกี้
อ๋อ อ๋อ
โดโดโดด้วยกัน
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าก็ไม่รู้มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยากรู้ว่า
จ้ะ
แล้วพี่โอเคยมีแฟนเป็นผู้ชายไหม
มีตลอดเวลานะ
ก็มีตลอดเวลา
ก็มีตลอดเวลาแฟนผู้ชายก็รู้ตลอดเวลาว่าอยากได้เกย์
สวยขนาดนี้ใช่ไหม
แปลว่าพี่โอก็ปันใจให้เกย์สิครับเหมือนแบบว่าอยากได้เกย์เป็นชู้
อ่ะประมาณนั้น
อ้าวเดี๋ยวนะพี่โอแล้วถ้าสมมติว่าคบกับเกย์ใช่ไหมแล้วเกย์ไปมีผู้ชายคนอื่นอะยอมไหม
ขำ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 จ้ะ จ้ะ ชอบ happy รับได้เพราะมันเป็นตัวตนเขา
อ๋อหลายคนเลยโอ้
มากอ่ะ
มันคือเขาไง
โอ้
อ๋อ
เราเสือกเองอ่ะเราเสือกไปอยากได้ตัวเองอ่ะ
โอ้พี่แมนมากชอบ
อ่ะถูกป่ะ
ชอบอ่ะชอบอ่ะ
เราก็ต้องรับได้ไม่ใช่แบบเห็นแก่ตัว
ชอบแบบพี่น้องนะ
อะไรอย่างเงี้ย
พี่ระวังตัวมากเกินไปแล้วนะเนี่ยเออ
เอ้ยก็นิดนิดหน่อยหน่อยนะขำๆไป
อ๋อครับผม
พี่ไม่ถือนะ
อ๋อผมถือครับ
ไอ้รสนิยมอย่างเงี้ยพี่โอชอบเป็นมานานอย่างอยากรู้
นานแล้ว
เป็นมาหรือยัง
นานแล้ว
ตั้งแต่จำความได้
ไม่ถึงขนาดนั้นบ้าแล้วตัวก็นั่นแหละตั้งแต่อยู่ในวงการเนาะเจอเพื่อนที่แบบพอมันสนิทไงอย่าง
ไม่ใช่ อ๋อ ครับ
ครับผม
ที่บอกพอหน้าตาดีอะไรดีนิสัยดีแล้วคุยกัน
อ่า
อ๋อ
ถูกคออย่างนี้เนาะมันก็รู้สึกเอ้ยอยากได้ฉันอยาก
อ่า
อยากได้
ได้เธอ อยากได้เธอแค่นั้นพอไม่ต้องมาคบฉันเป็นแฟนไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกอยากได้
ฉันแค่อยากได้เธอ
แต่ถ้าได้เป็นแฟนก็ดีคือเคยแบบขอเดินจับมือได้ไหม
อ๋อ
อ่า
เคยอย่างนี้เลยนะ
อ๋อเขาว่าไงเขาให้จับมะ
รถไฟฟ้าใต้ดินไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ให้จับเขาบอกทุเรศจะบ้าเหรออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ้าวแล้ว
เดี๋ยวฟ้าผ่า
บอกจะแพ้ขนชะนีนะ
ฟ้าผ่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบแอบถูๆตอนเดินบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ถู
อะไร
อะไรอย่างเงี้ยถูแขนเวลาเขาเดินเงี้ยเอ้ยเอ้ยไงเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรพี่อ๋อ อ๋อ ถูแล้วก็ร้องเพลงใช่ไหมโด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 
อะไรอย่างเงี้ย
ความรู้สึกเล็กๆน้อย
เน้น
ฉันว่าไม่
เออ
น้อย
น้อยแล้วฉันว่ามาก
แล้วแฟนของพี่โอที่เป็นผู้ชายเลยครับเขาโอเพนที่จะให้พี่โอสามารถแบบคบกับเกย์ได้เลยครับ
จ๊ะ
ๆเขาไม่หาว่าพี่ประหลาดเหรอ
เขาแบบเอ้ย มีอะไรกับเราแต่อยากมีอะไรกับเกย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นะเขาก็ว่าอยู่เขาอีบ้าบ้าหรือเปล่าใช่ไหมแต่เราก็บอกเขาไงว่าก็จริงๆนะก็อยากได้เกย์แต่เธอไม่ต้องห่วงไม่ต้องคิดมากนะเรายังชอบผู้ชายเหมือนเดิม
เออ ว่า อ๋
จริงๆอยากได้เกย์
แต่ก็มีบ้างอยู่กับเกย์แล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
อ
อ๋อ
แล้วพี่โอคิดว่าจะมีเกย์คนไหนที่แบบมารับรักพี่โอไหม
ไม่มี
เอาเหรอ
ไม่มีหรอกไม่มีมีก็
อ้าว
อ๋อ
บ้าแล้ว
ยกเว้นพี่โอจะไปแปลงเพศเป็นผู้ชายหล่อๆล่ำๆอย่างเงี้ย่
ไม ขอเมาเรื่องนึงก็คือ
อืม
ว่าเลยครับ
ว่า
เคยก็
อ่ะ
ว่า
คือเที่ยวผับเกย์บ่อยใช่
เมามา
อ่า
ไหม
ครับผม
ก็เจอเกย์หล่อมากไง
อ๋อ
เออเต็มนะ
ก็ไปเต้นสีเขา
แล้วก่อนนะไปแถวไหนพวกผมจะได้ไม่ไป
อ่ะอตก
สิ
โอเค
บ้างอะไรอย่างเงี้ยอยู่
อ๋อผมไม่เที่ยวรอตะกอ
หลังสวนอะไร
สีลมไม่กล้าไปหลังสวนไม่กล้าไป
หล่อแรง
อดใจไม่ไหว
แรงไปแรงไป
อ่าพอเจอหล่อๆล่ำๆแล้วไง
เจอหล่อล่ำปุ๊บเราก็เที่ยวกันบ่อยเราก็แกล้งเมาบ้างอะไรบ้างแล้วเราก็ไปถามเขาไม่เซ็นเซอร์เนาะแล้ว
อ๋อ
ไม่
ครับ
ก็บอกว่า
เซ็นครับ
ไม่ไม่ไม่
ไม่เซ็นเซอร์เต็มที่เลยครับ
โทษนะคุณน้อง
ครับ
พี่ของเอาทีได้บ้าง
โอ้
จริงเหรอ
เกก็มองมาด้วยสายตาแบบ
ขอเอาทีได้ไหม
แล้วก็ยังไม่พูดไม่จบแล้วก็ฟังก่อนนะ
ครับ
ถ้าเธอคิดว่าฉันมีอะไรกับเธอไม่ได้ไม่ต้องกลัวฉันมีอุปกรณ์เสริม
เออ
อ๋อฉันก็มีดิว
อ๋อ
อะไรอะ
โดอะไรของฉันฉันก็เขาจะมีแบบ
ดิวโด
อะไรอะคือยูโด
เอารู้จักเปล่า
ไม่คนอย่างจ้าไม่ค่อยรู้อะไร
คือหมายความว่าพี่เป็นฝ่ายเสิร์ฟก็ได้
พี่เป็นฝ่ายเสิร์ฟเขาเลยพี่ไม่ได้เป็นฝ่ายรับนะคะ
เอาตายแล้ว พี่ไม่ได้มาหาพี่จะเป็นตัวรับไม่ใช่
สนใจแล้วสินั่นน่ะ
ใช่ค่ะดิฉันอยากเป็นฝ่าย
พี่อยากลูกเสิร์ฟเอง
เสิร์ฟเองเลยนี่อย่าง
โอ้
ตายแล้ว
นี้เพราะเราก็รู้
เป็นผู้หญิงพันธุ์ใหม่
ไม่เราก็รู้ธรรมชาติของเขาเราก็รู้ธรรมชาติของเขาเนาะว่าส่วนมากที่เราไปขอเขาเนี่ยเขาจะออกแนวเป็นแบบหวาน
มีอะไรยืนเยี่ยวเนี่ย ครับ
เฮ้ยแต่ว่าพูดเรื่องจริงนะพี่โอเวลาไปแบบบากงบาเกอะไรเงี้ยจ้าก็เคยไปกับเพื่อนนะแล้วแบบเวลามากึ่มๆอะไรเงี้ยก็เวลามั่วๆก็มันก็มีความสุขเล็กๆเนาะ
กับเราอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม ใช่ไหม
แล้วเขาว่าไงพอพี่บอกว่าพี่เสิร์ฟลูกได้เนี่ย
เอาแล้วหาแนวร่วม
เขาบอกต่ำเป็นชะนี
เฮ้ยเดี๋ยว
ที่ต่ำมากต่ำ
เดี๋ยวนะคะขอเบรกแป๊บนึงมีสายเข้าด้วยแหละ
นิสัยเข้าครับ
สายเข้าเหรอเขา
พี่โอเรตติ้ง
ตายแล้วฉันจะโดนด่า
สวัสดีคร
กระโดด
ไหมคะ
ับ
สวัสดีค่ะคุณโจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโจ้จากจังหวัดไหนครับ
กรุงเทพเนี่ยครับ
อ๋อ คุณโจ้ครับผม
เคยโดนพี่โอจีบไหม
อ๋อเคยโดนครับ
เพื่อนหรือเปล่าไม่พี่ชื่อโจ
อุ้ย ครับ ครับ
เป็น
เอาคุยเลยเต็มที่เลยครับพี่โอ
ฮัลโหลโจ
จริงๆครับ
โจ
อ๋อ
ไหนโจเดียวกับโอเปล่าเรารู้จักกันใช่ไหม
รู้จักกันครับ
ต่อ
เดี๋ยว
คุณโจ้ครับให้โอกาสเผาได้เต็มที่เลยครับ
โจไหนเรา
ก็
เมนพร้อมครับ
แบบรู้จักคุณโอมานานไหมกว่าที่จะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ต้องการแค่มิตรภาพแล้วล่ะต้องการ
ต้องการเอาเราแล้วล่ะ
ภาพของเราด้วย
อ๋อรู้จักเกือบ10 ปีแล้วครับเนี่ย
10 ปี
เกือบครับ
เหยียบ10 ปี
เหยียบ10 ปี
โอ้โหอย่างนี้ก็โดนพี่โอเสียมานานแล้วใช่ไหมครับ
โอ้
พี่โอเป็นคนขาลุกแล้วนะเนี่ย
โอ้ตายแล้วฉันเจอใครเนี่ย
แล้วผู้หญิง
โอ้จำได้ไหม
คนนี้เนี่ย เขาลุกล้ำอธิปไตยเรายังไงบ้าง
จำโอได้ไหม
โอ้โอ้โอ้จำเราได้ไหมจำโจ้ได้ไหม
โจ้ไหนอะเซนโซ
เซนโซ
มีเพื่อนสนิทอยู่สองคนใช่เหรอ
อีก
มีเพื่อนสนิทอยู่สองคน
คือเรียกว่ามีเพื่อนเป็นเกย์สองคนแล้วนางก็เอาทั้งสอง
อ้าว
ใช่
คน
ไม่ยังไม่ได้เอา
อ๋อยังไม่
บ้าเมาชื่ออะไรนะคะอีกทีนะคะ
อะไรนะครับ
ชื่อโจ้
โจ้
โจ้ครับโจ้โจ้มีเพื่อนใหม่ไง
เมาอันนี้เพื่อนสาวนี่เพื่อนสาวอันนี้ไม่เคยคิดเสียบเขาเพราะเขาสาวมากอะไรอย่างนี้แต่เขาน่ารักเขานิสัยน่ารักมาก
แล้วฮะ เขาถามว่า อ๋อพี่โอนี่จะเลือกเฉพาะแบบว่าเป็นฝ่ายที่แบบลุกเท่านั้น
ไม่รู้รับก็ได้แต่ต้องห้ามสาว
อะไร เขาลุกก็ได้
แต่ห้ามสาว
อะไรอย่างเงี้ยลุกห้ามสาวไม่
อุ้ยพี่สาวมากเลยพี่
พี่ ไม่รับนะพี่อยากลุกอย่างเดียวแต่ว่าพี่จะไม่ชอบคนที่สาวมากๆอะไรอย่างเงี้ยจะชอบแบบอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ๋อ
อ๋อ
พี่ขอเอาอะไร
คุณมีท่าโยกให้ดูด้วย
อย่างเงี้ย
โอ้
พี่อยากทำยังไงเนาะโจใช่ไหม
ใช่แล้ว
ขอใช่ด้วยอ่ะ
อ๋อ
ครับผมคุณโจ้มีอะไรจะคุยกับพี่โออีกไหมครับ
โจ
ไม่ก็พอดีเห็นเขาออกรายการก็คิดถึงก็เลยโทรมาทักทายครับ
เขาคิดถึงพี่แล้วนะครับ
เรารู้สึกยังไงกลัวไหมสมมติว่ามีผู้หญิงแบบนี้อ่ะ
กลัวชะนีนาลีไหมครับ
ผู้หญิงที่ไขว่คว้าจะเอากวางมาทำสามีอ่ะ
อ๋อมันก็ไม่กลัวครับแต่ก็บอกให้เข้าใจก็น่ารักดีอะครับผมเออแต่ก็บอกเข้าใจเออเราเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้โหน่ารักมาก
เห็นไหม
ครับเราก็คงเป็นเพื่อนกันดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยแต่เขาคงเข้าใจเราด้วยแหละใช่ไหมครับ
อืม อืมใช่
อืม
ครับผม
ก็มันสนุกสนานอยู่ด้วยกันสนุกสนานดีกว่าอะไรอย่าง
เอาขอบคุณคุณโจ้นะ
ขอบคุณค่
นี้ใช่ไหมครั
อ่า
ะ
บ
เออ
อือฮึ
รักษาตัวรอดปลอดภัยนะ
โจโจเราโอ้โจ
สู้ๆนะ
ขอบคุณนะ ครับ
miss you miss you เนาะไม่เจอกันนานเนาะเดี๋ยวไว้โทรหากัน
มิสเพื่อนอยู่ด้วยใช่ไหม
ได้
อืมอืมโอเค
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ
จ้า
นี่พี่โอชีวิตซับซ้อนไปไหมอะ
จ๋า ซับซ้อนไหมอ่ะ
พี่โอเป็นผู้หญิง
นั่นสิ
อ่า
เออ
ชอบเกย์ซึ่ง
อ่า
เออ
เกย์เนี่ยก็คือผู้ชายที่ชอบผู้ชาย
ที่สำคัญเดี๋ยวก่อน อยากโดเกย์ด้วย
อ่า
แล้วพี่โอจะโดเหรอ
จะโดเกย์
เออ
เดี๋ยวนะพี่โอ
ด้วย เขาอยากโดแทนแล้วทำท่าด้วยนะ
ถ้าพี่โอโจ๊ะปุ๊บเนี่ยแล้วพี่โอจะ
เออ
เออมันจะเป็นยังไงอ่ะ
เสร็จหรอ
ไม่เสร็จไงแต่
เออ
อยากชอบอ่ะ
อ๋อ
พี่
เป็น
เออ
โอต้องเป็นไตกับชาติเกิดแน่เลย
ไงไงออกที่ม้าไง
โอ้จริงจริงจริงคือความรู้สึกจริงๆเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นไบ
อะ เออ ครับ
อ๋อ
เพราะว่าแต่ว่าไม่ได้อยากเป็นทอมไม่ได้อยากเป็นดี้แต
เออ เออเออเคยชอบผู้หญิงไหมไม่เคย
่ก็คือเราชอบผู้ชายไง
อืม
แล้วเราแต่เราก็อยากมีอะไรกับผู้ชาย
แต่ไม่เคยชอบผู้หญิงใช่ไหมคะ
ผู้ชายที่เป็นจิตใจเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่
อ่า
อ๋อ
ไม่อยากได้ผู้หญิงที่แบบเป็นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
พี่โอเป็นผู้ชายแล้วแปลงเพศมาป่ะครับเนี่ย
อืม
เออมีคนทักเยอะจริงๆจนเหมือนเราผู้ชาย
พี่โอ เป็นหนึ่งคำถามอ่ะตอบได้ตอบตอบไม่ได้ไม่ต้องตอบนะ
จ๋าว่า ได้ได้ว่า
ถามว่าแล้วพี่โอแบบสมมติว่ามีอะไรกับแฟนที่เป็นผู้ชายพี่เสิร์ฟลูกหรือเปล่าพี่โดหรือเปล่า
เออเออเออฮะ ก็เอาจริงป่ะ
เอา
อ่าเอาจริง
จะอีฟไปก็ได้นะ
ชอบ
แฟนดูหรือเปล่าครับพี่แฟนดูอยู่ทางบ้าน
แฟนดูอยู่แฟนดูอยู่ก็ถ้า <laughs> เขาจะรู้เลยเขาจะโดนลวนลามบ่อยเช่นจะจับเขาหันหลัง
ๆอ๋อ
แล้วก็จะชอบถูถูห้องหลัง
ว่า
อ๋อ
โทษนะแล้วก็ทำท่าอย่างนั้นเลยแหละว่าตัวเองขอดูหน่อยอย่างนี้เลย
อ๋อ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  อ๋อ
โอ้ยเดี๋ยวพักเบรกอีกแล้วคุณอ้น
ตอนนี้มีอีกหนึ่งสายนะครับ
คุณอ้นค่ะคุณอ้น
คุณอ้นคุณอ้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณก้องคุณจ้าคุณพีทคุณเลิฟ แล้วก็พี่พิธีกรคนใหม่ไม่เคยเห็นเลยครับวันนี้
สวัสดีค่ะ
อ๋อเป็น guest ครับเป็น guest ครับพี่คนไหนพี่โอครับพี่โอ
พี่โอพี่โอ
คุณอ้นครับโทรจากจังหวัดไหนครับ
ค่ะ
จากบ้านเดียวกันกับพี่ก้องครับ
ที่ไหน
โคราชโคราช
อำเภอโชคชัยหรือเปล่า
จำกันไม่ได้นะครับเทปแรกที่เราคุยกัน
เอ้ยไม่ใช่บ้านเดียวกับพี่ก้องนะบ้านเดียวกับพีทด้วยพีทเป็นคนโคราชนะ
อืม
คุณอ้น
ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงเคยมีประสบการณ์นี้ไหมว่ามีผู้หญิงมาชอบเรา
อ๋อเคยครับรู้สึกเซอร์ไพรส์ดีครับ
จริงเหรอเซอร์ไพรส์เหรอ
เซอร์ไพรส์ดี
ยังไงอะแล้ว
ยังไง
ครับ
เขาแบบจาบจ้วงเข้ามามากน้อยแค่ไหนเมาส์มาซิ
เขาเข้ามายังไง
เข้ามาแบบเป็นเพื่อนครับตอนแรกเราเข้าใจว่า
แต่งตัว
นี่คือเพื่อน
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ
แต่
อะไรประมาณนั้นแต่พอคุยไปคุยมาก็อ๋อรู้แล้ว
สักพัก
อ๋
อืม
แล้วมีวิธีบอกเขายังไงครับว่าเราไม่ชอบเขาอะไรเงี้ยครับ
อ
ก็บอกเขาว่า สปีชีส์เราเป็นอย่างนี้เราไม่สามารถที่จะชอบเขาได้ครับ
อ่า
เป็นเพื่อนกันดีกว่าความเป็นเพื่อนมันยาวนานมากกว่าเป็นอย่างอื่นครับผม
เออจริง
ครับผมก็คือคุณอ้นเป็นคนที่ชัดเจนว่างั้นเถอะ
อืม
ปัญหาก็
อืม
ใช่ครับ
แต่พี่โอไม่ได้ต้องการอะไรที่ยาวนานนะ พี่ โอ
one night stand ก็ได้เพื่อนกันมันดีอะไรอย่างเงี้ย
พี่โอบอกแล้วว่าฉันแค่อยากโดเธอ
เออพี่โอว่าขอเอาเหอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เนาะคุณอ้นโอเคไหมอ่ะโอเคไหมอุ้ย
ขอเบอร์เลยไหม
ขอเบอร์ไหมว่าสงสารคุณอ้นอ่ะเออ
ครับผม
ก็รู้สึกแบบว่าเซอร์ไพรส์ครั้งยิ่งใหญ่ครับผม
นะคะ
ครับ
ไม่รังเกียจนะคะคุณอ้นไม่รังเกียจเราเนาะอืม
ครั้งยิ่งใหญ่ด้วย
อ๋อไม่ครับไม่รังเกียจครับเพราะว่าเราถือว่ามีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดครับ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะเยี่ยมเลย
อืมถูกต้องครับผม ครับผมขอบคุณคุณอ้นมากนะครับที่โทรมาคุยกับพวก
ครับผม
น่ารักน่ารักมาก
เราในรายการนะครับ
ครับผม
ขอบคุณนะคะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวกลับโคราชเจอกันคุณโอ
สวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่
ครับผมครับ
อ่า ยังไง
ค่ะ
ครับ
ฮะ
ครับคุณอ้น
ไปแล้ว
เดี๋ยวเราเจอกันที่
ที่
ฮะ
เสม็ดนะครับที่ซิลเวอร์แซนนะครับ
อ๋อคุณก้องนะ
ที่เสม็ดอ๋อที่เคยแซวไงว่าเห็นคุณก้องหน้าตาคุ้นๆไปเที่ยวเสม็ด
ที่เสม็ด
ถูกต้องครับ
บ่อย
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
เสม็ดเสร็จกล้อง
ที่ซิลเวอร์แซนครับ
อาจารย์คุณอ้อนโอเคเดี๋ยวเจอกัน
ครับ
สายต่อไปค่ะสายต่อไปมาแล้ว
คุณป้องสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
คุณป้องจากจังหวัดอะไรครับ
จากสัตหีบครับ
โอ้ยสัตหีบ
สัตหีบ
กลัวไหมล่ะกลัวไหมล่ะสัตหีบอ่ะ
นะ
เราเจอคู่ปรับของเราใช่ไหมครับมีเราพี่โอ๋
ทำไมล่ะ อดีตอดีตอดีตเนาะอ่ะ
คุณป้องครับคุณป้องเคยเจอผู้หญิงมาลวนลามหรือมาชอบไหมครับ
ไม่ครับเคยจะแบบว่าบายบายให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าคงสันนิษฐานว่าเป็นคนที่ไม่แสดงออก
หน้าตาดีด้วยอะไรอย่างงี้
ดูแมนหน้าตาดี
อืม
แล้วเวลาที่มีผู้หญิง bye bye โบกมือให้เราเรารู้สึกยังไงดีใจมะ
ก็รู้สึกดีใจครับก็โอเคครับ
เห็นไหม
ไม่
ในใจแอบหยีเปล่า
เขา bye bye แบบ หรือว่า bye bye ดีใช่ไหมถ้าสมมติกรณีสมมุตินะเจอพี่โอเลยแล้วพี่โอไขว่คว้าจะต้องการคุณป้อง
อ่า อ่า อ่า
ยังไงจะรู้สึกยังไง
ยังไงคะยังไงดีคะ
อ่า
ก็
จ้า
ถ้าเจอเคสแรงๆอย่างเงี้ย
สมมติอยู่ในผับเมื่อกี้ที่พี่โอบอกเต้นอยู่พี่โอเข้าไปบอกเลยว่า
เออเออเออ เออ ใช่
ขอ
ขอเอาหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
คุณป้องจะตอบยังไง
คุณป้องจะตอบยังไง
จะตอบว่า
ก็ไม่เอาครับแต่พี่โอสนุกดีครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ระวังจะเผลอใจให้ผู้หญิงตลกนะครับ
เออใช่ได้ไปเยอะแล้วนะ
ได้มาเยอะด้วยนะ
ขอบคุณป้องนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อคุณป้องแต่แล้วพี่โอ
เนาะ
นี่มีหนึ่งคำถามอยากถามมาก
จ้ะ ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยมันมีเยอะเกย์ที่แอบแฝง
อืม
แล้วก็ใช้ผู้หญิงเป็นเครื่องกำบัง
อ๋อ
อืม
อ๋อ
ถ้าพี่เกิดเจอเกย์ประเภทที่ว่าอ่ะละกูเจอเหยื่อละ
เออ
เอาซะเลย
เออ
อย่างเงี้ยพี่โอทำยังไง
คือหมายถึงว่าเขาคิดจะใช้เราเป็น
ผูกมัดเลย
เป็นเครื่องบังหน้าเพราะว่าเหมือนอาจจะมีหน้าที่หรือว่าจะมีของเรื่องของครอบครัวครับผม
คิดว่า อ่าอ๋ออ๋อ
ถ้าเจอคนจริงไง
ก็คือ ถ้าเรารู้แบบนี้นะไม่เอา
ถ้าไม่รู้
อ๋อ
ถ้าเราไม่รู้แล้วเราโดน
ไง
ไม่รู้หรอไม่รู้ก็บอกแล้วก็เราขำๆไงเราไม่ได้จริงจังอยู่
หลอก
อ๋อ
แล้วฉะนั้นตื้อๆจบกันไป
แต่ถ้ารู้ไม่เอาเพราะ
รู้
อีกแล้วอีกแล้วต้องมีเรื่อง
มาอีกแล้วฮอตมากๆเลยวันนี้พี่โอ
ค่ะ